เออ เอานี่คือค่าตัวนักเตะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่แพงที่สุดในประวัติศาสตร์สโมสร ถ้านับคนล่าสุดอย่างราสมุส ฮอยลุนก็จะเข้ามาเป็นอันดับ หก เนาะ ซึ่งเขาบอกแบบนี้ ค่าตัวเบื้องต้นเงินก้อนแรกที่ยูไนเต็ดจะต้องจ่ายให้อตาลันตาอยู่ที่ หกสิบสี่ ล้านปอนด์ และมี add-on แปด ล้านปอนด์ จะไปจบที่ประมาณ เจ็ดสิบสอง ล้านปอนด์ นั่นคือเงินที่ยูไนเต็ดจะต้องจ่ายให้กับอตาลันตาถ้าราสมุส ฮอยลุนทำได้ตามเป้า เออหรือทำได้ตามสายันก็แล้วแต่คนจะเรียกนะ อ่าส่วนไล่มาเจดอนเดอะปรับตัวซานโชเจ็ดสิบสาม ล้านปอนด์ก็ยังไม่คุ้มสักบาทเดียวเลยนะทุกวันนี้นะบิ๊กตู้โรมาลูลูกากูจากอ่าเอเวอร์ตันตอนนั้น เจ็ดสิบห้า ล้านปอนด์นะก็ทราบกันดีเนาะเป็นไงเนาะอันดับสามฮาร์รี่ มักวาย แปดสิบ ล้านปอนด์ก็ยังคงขายขี้หน้าเขาจนถึงทุกวันนี้เนาะอันดับสองเดอะหมุนอันโตนี่แปดสิบสอง ล้านปอนด์ก็ยังไม่รู้จะเป็นไงเพราะเพิ่งผ่านไปปีเดียวเนาะอันดับหนึ่งแชมป์คือปอลเดอะซาลอนบาร์เบอร์มิดฟิลเดอร์กองกลางตัวตัดผมป๊อกบาไปซะไปเดี๋ยวกูถีบแกท้องไงไส้ แปดสิบเก้า ล้านปอนด์ เห็นอะไรในชาร์ตนี้ไหมพูดจากใจเจ๊เลยนะไม่รู้ใครคิดยังไงเดี๋ยวว่ากันนะใครคิดยังไงเดี๋ยวว่ากันนะแต่ในชาร์ตนี้ไม่มีใครประสบความสำเร็จเลยถ้าพูดเต็มปากตรงนี้นะไม่มีใครประสบความสำเร็จเลยไอคนที่ยังอยู่อย่างมากวายอย่างซันโชอย่างอันโตนี่ก็ลูกผีลูกคนไม่รู้จะรอดหรือเปล่าส่วนลูกากูนี่เห็นชัดเจนว่าไม่รอดป๊อกบาหกปีไม่รอดเพราะฉะนั้นอันนี้แม่งน่ากลัวเว้ยแกฉันจะบอกว่ามันแอบน่ากลัวนะคือคือเอางี้ละกันเจ๊อาจจะเป็นคนคิดมากอาจจะเป็นคนดูฟุตบอลแบบหัวโบราณ conservative สักเล็กน้อย แต่ก็เปิดใจนะต้องก็เปิดใจแอบกลัวเหมือนกันว่ะโอ้เพราะว่าราสมุส ฮอยลุนอายุ ยี่สิบ ขวบเล่นฟุตบอลในระดับ senior ระดับ professional senior เนี่ยยังไม่ถึง เก้าสิบ นัดเลยอะยังไม่ถึง เก้าสิบ นัดเลยอะแล้วย้ายจากสตวมกราสไปอยู่อตาลันตาเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ย สิบเจ็ด ล้านยูโรแต่พอปีเดียวเนี่ย ห้วงเวลาปีเดียวย้ายมาอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยค่าตัวถ้านับเป็นหลักยูโรก็ประมาณ เจ็ดสิบห้า ล้านยูโรรวม add-on ก็ประมาณ แปดสิบ นิดๆแต่ถ้าเป็นเงินปอนด์ก็ประมาณ เจ็ดสิบสอง ล้านปอนด์รวม add-on เอาเป็นว่าเลข หกสิบสี่ ที่เห็นหน้าจอตัวนี้คือเลขเงินก้อนแรกที่ยูไนเต็ดต้องจ่ายให้อตาลันตาเนาะเอาตามนี้ก็แล้วกันเนาะเอาเอาเอาแบบให้เข้าใจตรงกันแบบนี้ก็แล้วกัน เพราะฉะนั้นน่าคิดน่าเป็นห่วงอยู่พอสมควร เพียงแต่ว่าเราก็อาจจะคิดมากเกินไปเนาะอย่างว่าแหละทีมได้ตัวผู้เล่นมาเนี่ยเราแม่งก็ต้อง ห้าสิบ ห้าสิบ ไปก่อนว่ารอดหรือร่วงปังหรือพังเราก็คงไม่สามารถมั่นใจได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าแบบเฮ้ยมึงจะต้องมาแล้วมันจะต้องแบบ เข้ามายิงระเบิดระเบ้อระเบิดเถิดเทิงเพราะตัวเปรียบ ก็คือเออร์ลิง บราวน์ ฮาลันด์ก็คือดาวิด นูนเยสก็คือแฮร์รี่ เคน ก็คือไคฮาแวร์ตซ์ กาเบรียล เชซุสใช่ไหมก็คือตัว top top ของของแต่ละสโมสรที่ลุ้นแชมป์กันอยู่ลุ้น top six top four กันอยู่เนี่ยเนาะเพราะฉะนั้นอันเนี้ย แม่งน่าแบบ น่าเป็นห่วงเล็กๆอ้าวอันนั้นคือความเป็นห่วงของเจ๊ความเป็นห่วงของเจ๊แต่ว่าไม่ได้แปลว่าจะเป็นแบบนั้นเนาะอันนี้ก็เป็นเป็นข้อสังเกตกันแล้วกันที่ฝากแฟนๆไว้ว่าห้าอันดับแรกของแมนยูไนเต็ดแอบน่ากลัวกับค่าตัวที่สูงระดับนี้เออใช้คำนี้แล้วกันเนาะแพงๆนี่แม่งน่ากลัวเออใช้คำว่าน่ากลัวแล้วกัน เนาะสำหรับนักเตะค่าตัวแพงของแมนยูไนเต็ดถ้าถามเจ๊นะในมุมเจ๊เลยนะส่วนตัวนะแพงแพงเลยหกสิบสี่ล้านปอนด์เงินก้อนแรกกับ add-on อีกแปดล้านปอนด์แพงหกสิบสี่ล้านปอนด์กับนักเตะที่ยังเล่น senior game ไม่ถึงหนึ่งร้อยนัดยังยิงประตูในระดับสูงยังไม่ถึงห้าสิบประตูแพงว่ะแม้จะอายุยี่สิบขวบก็ตามนะคืออายุเนี่ยโอเคละยี่สิบปีเนี่ยโอกาสการใช้งานเขาสัญญาห้าปีถึงปีสองพันยี่สิบแปดต่อหนึ่งฤดูกาลเป็นถึงสองพันยี่สิบเก้ามันก็มีช่วงเวลาที่จะทำการอยู่มีช่วงเวลาที่จะให้เรียนรู้ผิดถูกมีช่วงเวลาที่จะพัฒนาฝีเท้าได้แต่ถ้าถามวันนี้ก้อนนี้ก้อนแรกหกสิบสี่ล้านปอนด์แพง เออขออภัยเผลอเลย สำหรับเจ๊ดำแพงแต่ติดแต่ไว้หน่อยแล้วกันเดี๋ยวคนจะหาว่าอ้าวนี่แหมแล้วบอกว่าตะกี้ไปสัพยอกเขาว่าจะไม่ประสบความสำเร็จเปล่าถ้าถามว่าแพงไหมตอบว่าแพงแต่ มันจะถูกทันทีเมื่อราสมุส ฮอยลุนลงเล่นแล้วยิงประตูให้แมนยูไนเต็ดได้ตามที่เอริกเทนฮากต้องการเจ๊ดำคาดหวังจากเขาพอสมควรนะจากวันเนี้ยที่คุยกับพวกแกตรงเนี้ยเจ๊ดำคาดหวังอยู่ที่ประมาณสิบห้าประตูเป็นอย่างน้อยนะเป็นอย่างน้อยนะอันนี้อาจจะอาจจะอาจจะสูงไปหรือเปล่าไม่รู้เพราะฤดูกาลที่ผ่านมากับอตาลันตายิงไปแค่สิบประตูเองจากการลงเล่นสามสิบสี่เกมในทุกรายการก็ถือว่า สามนัดจะมีสักลูกหนึ่งสามนัดนิดๆจะมีสักลูกหนึ่งเพราะฉะนั้นก็หวังว่าเขาจะยิงได้อย่างน้อยสักสิบห้าประตูเนาะแล้วก็ พายูไนเต็ด ติด top four พายูไนเต็ดลุ้นแชมป์ฟุตบอลถ้วยสักรายการหนึ่งก็เพียงพอแล้วในมุมเจ๊ดำและหลังจากนั้นเดี๋ยวค่อยว่ากันเพราะว่าอย่าลืมว่าองค์ประกอบของฮอยลุนที่เข้ามาตรงเนี้ยมันไม่ได้มีแค่แท็กติกของเอริกเทนฮาก มันต้องมีเรื่องของการปรับตัวเรื่องของการใช้ชีวิตในเมืองแมนเชสเตอร์เรื่องของการเข้ากับทีมใหม่ๆเรื่องของการ เล่นในแท็กติกที่เขาไม่เคยเล่นมาก่อน เออก็เดี๋ยวต้องรอดูว่าจะปรับตัวได้เร็วแค่ไหนอย่างน้อยสุดก็มีคริสเตียนเดอะบาลานเอริกเซนอยู่ด้วยเป็นเดนมาร์กเหมือนกันเนาะมีนักเตะดาวรุ่งอย่างพวกซานโชอ่าอย่างพวกอันโตนี่นะกอบบี้ไมนูอ่าใช่ไหมเมสันเมาท์ หรือแม้แต่กระทั่งมาคัสแรดฟอร์ดเองก็ตามเนี่ยก็ยังพอจะช่วยประคับประคองแล้วก็ช่วยให้เขาปรับตัวได้ในมุมเจ๊ดำก็คาดหวังแบบนี้ก็แล้วกันเนาะแต่ถ้าถามวันนี้แพงไหมแพงถ้านับแค่วันที่ย้ายมายังไม่ลงเล่นเนี่ยแพงแต่เดี๋ยวพอลงเล่นสักสิบนัดยิงสักห้าประตูยี่สิบนัดยิงสักสิบประตูสามสิบนัดยิงสิบห้าประตูมันก็จะไม่แพงไปตามผลงานนั่นเองนะจ๊ะอ่าในมุมเจ๊ดำนะคือกองหน้าคนนี้พี่ชาลีแฟนๆทุกคนเป็นกองหน้าตัวใหญ่ ประมาณเออร์ลิงฮาลันด์เลยพี่ชาลีจ๋าประมาณนั้นเลยเออร์ลิงบราวน์ฮาลันด์แต่ แค่เทียบรูปร่างกับทรวดทรงนะ ไม่ได้หมายถึงว่ามึงจะเข้ามาแล้วยิง ห้าสิบหกสิบ ลูกเหมือนฮาลันไม่ใช่อย่างนั้นนะ ส่วนสูงเนี่ยหนึ่งร้อยเก้าสิบ ก็ถือว่าสูงนะหนึ่งร้อยเก้าสิบ อายุ ยี่สิบ แล้วก็ถนัดเท้าซ้าย เล่นเป็นกองหน้าตัวเป้าแบบกองหน้าหมายเลขเก้าเลย พี่ชาลีเป็น striker เลย แต่ก็ขยับตัวเองไปเล่นทางกว้าง ไปเชื่อมเกมไปรับบอลแล้วก็ตัดเข้าใน ยิงเท้าซ้ายได้ดีได้หนัก ความเร็วมี แต่ไม่ได้ปี๊ดปาร์ตไม่ได้แบบโอ้โหเหมือนไฟลุกเหมือนลมพัดไม่ใช่แบบนั้น แต่จังหวะ sprint เข้าสู่พื้นที่สุดท้ายทำได้น่ากลัว แล้วก็การเล่นลูกกลางอากาศก็ถือว่าใช้ได้กับสัดส่วนของเขาเพียงแต่ว่าฟุตบอลอิตาลีเนาะมันก็จะไม่ได้แบบ bomb ใส่กันเหมือนฟุตบอลอังกฤษ ซึ่งฟุตบอลยุคปัจจุบันเนี่ยก็ไม่ได้ bomb ใส่กันเหมือนยุคก่อนแล้วด้วย เพราะนั้นก็อาจจะเดี๋ยวรอดูแล้วกันเรื่องลูกกลางอากาศเจ๊ดำก็ไม่ค่อยชัวร์เท่าไหร่ ว่าจะปรับตัวได้ดีกับฟุตบอลอังกฤษมากน้อยแค่ไหนเนาะส่วนเรื่องภาษาเอ่อไม่น่ามีปัญหานะเจ๊ว่าเขาน่าจะพูดอังกฤษได้เพราะว่านักบอลยุคใหม่ๆเนี่ยอ่าอย่างในเดนมาร์กในสแกนดิเนเวียส่วนมากจะเรียนภาษาอังกฤษตั้งแต่เด็กอยู่แล้ว เพราะนั้นเรื่องภาษาไม่น่าเป็นปัญหาสำหรับราสมุส ฮอยลุนเนาะแล้วก็ถ้ามองจุดแข็งคือยิงประตูดี วางเท้าได้ดี ยิงบอลหนักเคลื่อนที่เข้าหาพื้นที่สุดท้ายและหาช่องหาตำแหน่งในการจบสกอร์ได้ดี เพราะว่าฤดูกาลที่ผ่านมากับอตาลันตา tap in เท่าที่เจ๊เห็นประมาณ สามสี่ ลูกนะ เพราะนั้นเนี่ยไอการยืนตำแหน่งถือว่าใช้ได้เอออันนี้นี่ในมุมเจ๊เนาะแล้วก็เล่นร่วมกับเพื่อนได้ดีเอออันนี้ก็สำคัญ เล่นร่วมกับเพื่อนได้ดี เคลื่อนที่ดีเอออ่ะส่วนข้อด้อยบ้าง เท่าที่เจ๊เห็นก็ไม่ได้เห็นเต็มๆแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ ดูจากไฮไลท์บ้างดูจากเซเรียอาฤดูกาลที่ผ่านมาบ้างแวบๆ ข้อเสียคือจังหวะจบสกอร์ที่บอกวางเท้ายิงดี ยิงบอลหนัก แม่งแอบไม่คมอยู่เล็กๆ อาจจะเป็นด้วยวัยแหละ อายุแค่ยี่สิบมันไม่คม ไม่ได้คมแบบที่เราเห็นแฮร์รี่เคนยิงประตู ไม่ได้คมแบบที่เราเห็นเออร์ลิงเบราท์ฮาแลนด์ยิงประตูนึกออกไหมเออเพราะฉะนั้น อันเนี้ยอันเนี้ยมัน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 อาจจะต้องรอดูว่าปรับตัวได้เร็วมากน้อยแค่ไหน แล้วก็ใช้ประสบการณ์ที่มีจากสตวมกราสจากอตาลันตามาปรับเล่นกับแมนยูไนเต็ดได้หรือเปล่า แต่เชื่อว่าเอริกเทนฮากเนี่ยหมายมั่นปั้นมือแล้วว่าเนี่ยแหละจะเป็นกองหน้าหมายเลขเก้ากองหน้าตัวเป้ากองหน้าร่างใหญ่ที่เขาใช้มาตลอดตั้งแต่สมัยคุมอาแจ็คอัมสเตอร์ดัมตั้งแต่คุมบาเยิร์นทีมบีหรืออะไรเงี้ยเขาก็จะมีกองหน้าตัวเป้าปักไว้คนหนึ่งแล้วปีกก็จะเป็นประเภทปีกแบบพาบอลตัดเข้ามาเล่น เล่นเคลื่อนที่ หนึ่ง สอง combination play กัน ไม่ใช่ปีกประเภทสุดเส้นแล้วเปิด นี่คืออ่า philosophy หรือว่าปรัชญาฟุตบอลของเอริกเทนฮากตรงกลาง ต้องการพลังงาน เพราะนั้นเขาเลยซื้อเมสันเมาส์มา เล่นกับบรูโน่แล้วก็มีกาเซมิโร่คอยปักเก็บกวาดไว้ แนวรับต้องขึ้นบอลได้ เขาถึงมีริซาโดมาติเนสแล้วก็มีวารานจากยุคของโอเล่ด้วย แล้วก็แบ็กสองฝั่ง ต้องเติมเกมได้และเปิด Early Cross ได้ดี เพราะว่าปีกเราไม่เปิด แบ็กก็ต้องเปิด เพราะนั้นก็จะเห็นดาโลเห็นวันบิททางขวา เห็นลุคชอ เห็นมาลาเซียทางซ้ายเบนดอนวิลเลียมทางซ้ายอะไรแบบนี้นั่นคือ เท่าที่เจ๊ดูเทนฮากแล้วอ่านมาจาก ฤดูกาลที่จบไปกับฤดูกาลที่เราจะมาถึง เจ๊เชื่อว่าเขาเริ่มปฏิปต่อประกอบรูปประกอบร่างแท็กติก ฟุตบอลสไตล์เทนฮากเริ่มจะใกล้ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้ว เออเพราะนั้นเนี่ยน่าสนใจน่าสนใจเรื่องนี้น่าสนใจอ่ะนั่นคือในมุมเจ๊ดำนะ ข้อดีข้อด้อยของราสมุส ฮอยลุนแล้วก็ความรู้สึกส่วนตัวว่าแพงไหมอ่ะก็ว่ากันไปแบบนี้ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่โอลด์ แทร็ฟฟอร์ดก็แล้วกัน